นี่คือบรรยากาศสุดคึกคักบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิที่เหล่าบรรดาแฟนคลับสาวกลาบูบูมารอต้อนรับมาสคอตลาบูบูในลุคที่สวมใส่ชุดไทยในโครงการลาบูบูเที่ยวไทยที่บินตรงมาจากกรุงปักกิ่งภายใต้ความร่วมมือระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมมือกับ POPMART ในกิจกรรมเพื่อเตรียมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนครบรอบ 50 ปีเพื่อจัดทำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์เที่ยวไทยตามรอยลาบูบูซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะกระตุ้นตลาดต่างประเทศด้วยการส่งเสริมภาพลักษณ์เชิงบวกให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติมาอย่างประเทศไทยสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่เตรียมอำนวยความสะดวกในการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราแก่ผู้ที่เดินทางจาก 93 ประเทศสามารถพำนักในประเทศไทยไม่เกิน 60 วันซึ่งรวมไปถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวสำคัญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราค่ะ
อันนี้คือความร่วมมือและก็ความจริงใจนะครับที่ท่านจะมาช่วยให้ประเทศไทยเราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้และต่อไปนะครับและขณะเดียวกันเราก็ได้ตั้งลาบูบูให้เป็นทางด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอีกด้วย นะครับเชื่อมั่นได้ว่าเลยนะครับว่าณจุดที่ ลาบูบูจะไปท่องเที่ยวที่ไหนนั้นนะครับจุดนั้นก็จะเป็นหมุดหมายของการท่องเที่ยว นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องศิลปวัฒนธรรมเรื่องอาหารการแสดงต่างๆขึ้นมานะครับผมถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญและก็เรื่องยิ่งใหญ่
ว่าลาบูบูหรือ art toy ตอนนี้เนี่ย art toy เป็นกระแสที่ดังทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สะสม art toy หรือคนที่เป็น art toy lover เนี่ยไม่ใช่แค่คนจีนหรือคนไทย แต่จะเป็นคนจากทั่วโลก ตอนนี้ประเทศไทยเองเนี่ยเราต้องการที่จะหากลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็น art toy collector หรือจะเป็นพวกกลุ่มที่สะสมในเรื่องของศิลปะเนี่ยศิลปะต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ประเทศไทยเราให้ความสำคัญมาอย่างมากนะคะลาบูบูเองเนี่ยมี คนที่ชื่นชอบลาบูบูด้วยความน่ารักเนี่ยก็ไม่ใช่แค่คนจีนหรือคนไทยอะค่ะมีหลาย ๆ ประเทศเลยทั่วโลกอะนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการที่จะดึงตลาดเข้ามาค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะคะต้องบอกว่าลาบูบูค่ะเป็นเสมือนตัวแทนในการถ่ายทอดประสบการณ์การท่องเที่ยวอันน่าประทับใจรวมถึงช่วยบอกต่อและเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางในการออกเดินทางท่องเที่ยวซึ่งกิจกรรมนะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-4 กรกฎาคม 2567 ค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะก็คือระหว่างวันที่ 2-4 กรกฎาคมมาสคอตลาบูบูก็จะแต่งกายด้วยชุดไทยพร้อมออกเดินทางถ่ายทำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยสื่อสารไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนตามโปรแกรมการท่องเที่ยวที่ทางททท.ได้จัดโปรแกรมในสถานที่ต่างๆไว้ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารซีฟู้ดสดๆริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั่งรถตุ๊กตุ๊ก EV เที่ยวชมความสวยงามบริเวณวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังนวดไทยที่วัดโพ เดินเล่นแหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมอย่างสยามดิสคัฟเวอรี่และสยามสแควร์ รวมไปถึงการซื้อของที่ระลึกผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนไทย ชมศิลปะการต่อสู้แบบแม่ไม้มวยไทยที่สนามมวยลุมพินีเป็นต้นค่ะ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็คาดว่าการบูรณาการความร่วมมือกับพันธมิตร ในการดำเนินโครงการนี้นะคะ ก็จะสร้างการรับรู้ได้ไม่ต่ำกว่า 500 ล้านคนต่อครั้ง และสามารถเสนอขายแพ็กเกจเดินทางมายังประเทศไทยได้ไม่ต่ำกว่า 20,000 แพ็คค่ะ